สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น intro เพลงสิทธิ์ของเธอนะครับของอัสนีวสันต์ นะครับ ก็เป็นเพลงที่ ใช้เปียโนนะครับ ใช้คีย์บอร์ดสองตัวนะครับในการเล่น intro เท่าที่ผมฟังดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ